ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH เลยนะครับในวันนี้นะเราจะมาเล่น ROV Arena of Valor นะครับผม ในโหมดจัดอันดับอีกเช่นเคยนะครับผมด้วยการกด Solo Rank เหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้เราจะเอาไอริมาอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นไอริในฉบับที่แตกต่างออกไปจากคลิปที่แล้วนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมผมมีเซอร์ไพรส์กับทุกคนในช่อง Free Flow CH ที่มาติดตามเรานะครับผมโอ้ยเบื่อรถท่อดังเหลือเกินนะ <laughs> นะครับก็รถรถเยอะรถท่อดังมากนะผมไม่ชอบนะครับ ผมจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับครอบครัว Free Flow CH เนาะมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะครับผม เราจะได้ดูกันว่าครอบครัว Free Flow CH จะได้เห็นอะไรนะครับผมนะอืม เซอร์ไพรส์แรกเลยครับผม อ้าวอะไรวะเนี่ยอ้าวอ้าวอะไรวะ เซอร์ไพรส์แรกเลยนะครับผมผม rank Com แล้วนะครับผมเย่ เนาะเซอร์ไพรส์ที่สองครับผมเข้าไปที่โปรไฟล์ครับผม นี่ครับผมไอริอันดับเจ็ดสิบเก้าตะวันออกระยองนะครับ งอผมติดเม็ดเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้วยคะแนน สี่พันสองร้อย เท่าไหร่ไม่รู้นะครับลืมแต่ตอนนี้คะแนนผม สี่พันสี่ร้อย เนาะก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าผมจะ สเต็ปของไอริเม็ดเขียวนะจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่นโชว์เลยเนาะกดไปที่โหมดจัดอันดับกันเลยนะครับผม ไป สองถึงสามคนอ่ะอาจจะชวนเพื่อนมาสักคนนึงนะครับผมอาจจะมาเล่นกับผมเนาะแต่ว่าดูแล้วไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับก็ จะกดคนเดียวแล้วกันนะครับผมไป อีกเช่นเคยนะครับก็ไอริป่าเหมือนเดิมฟาร์มเหมือนเดิม มาเดี๋ยวผมก็จะฟาร์มก่อนเลยนะครับผมเริ่มเกมแล้วเนาะ ก็เมื่อกี้เกิดการหลุดขึ้นนะครับผมผมก็เลยนะ เนี่ย ping ping มากเลยนะเนี่ยโคตร ping อ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้โห
มันยอดมาก
โอเกิดไป เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปิดอันนี้ก่อนปิด hotspot เพราะผมใช้ในการแชร์ใส่แท็บเล็ตนะครับผม นะโอเคฟาร์มไปก่อนนะผมก็ตัดช่วงนี้ไปเลยช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อมากๆเลยนะครับผมเออช่วยผมฟาร์มหน่อยนะครับผมขอบคุณนะจ๊ะ <coughs> ตั้งแต่ผมอัดคลิปมานะผมผมยังไม่เคยอันนี้ครับผมยังไม่เคยแพ้เลยนะอัดคลิปนะย้ำว่าแค่ตอนอัดคลิปนะครับผม ก็มาดูกันว่า ผมจะชนะไหมนะครับผมสำหรับตอนนี้ เนาะ ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ เลนบน มาสเต็ปไอ้เอาโอ้โห ได้ไงวะ เอลสูนี่น่ารำคาญเหมือนกันนะครับ คือจริงๆอ่ะผมบอกเลยตอนนี้ควรเล่นคิวเลยนะแต่พูดในคลิปไปแล้วว่า ว่าเออผมจะเล่นเป็น โอ้โหโอ้โหยันป้อมยันบ่อจริงครับผมยันป้อมยันบ่อจริงโอ้โหยันป้อมยันบ่อจริง พร้อมต่อเลยครับพี่ชายถอยเลยครับพี่ชาย โอเค <coughs> เฟนิกเวลแหละเวลหก โอ้โหผมหลุดไปตอนต้นเกมนะครับ อาเลนจ๋า โอเคเวลห้าแล้วจ้า โอเค จนสุดเลยนะเพราะผมออกไปตอนต้น ออกไปตอนต้นเกมนะครับ จะพูดสักทำไมวันนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วไหม ใครที่แบบเจอผมในเกมเฮ้ย เอฟ ซี ครับนะ ได้นะครับผม ชื่อผมเปลี่ยนเป็น พี เอส สี่ Free Flow CH เรียบร้อยนะผมเพราะผมมีกิลแล้วนะครับอยู่ในกิล อุ๊ยขอบคุณครับช่วยผมฟาร์มด้วยเพราะผมฟาร์มฟาร์มช้านะ ช่วงแรกๆนะผมแต่ late game บอกเลยว่าเจอกันได้ใครก็ได้ครับปอรอใครก็ได้ มาดิมาดิได้หมดนะครับ จ้ะ โอเค มาดิ คือผมสังเกตเลยแทบทุกคลิปเลยนะส่วนใหญ่ ROV ผมจะมาบูมมากเลยนะในช่องของผมนะครับคลิปอื่นมันไม่ค่อยบูมเมื่อไหร่ประมาณสิบวิวอะไรเงี้ยแต่ ROV ส่วนใหญ่มันจะสิบห้าวิว up ทั้งหมดเลยนะผมเอาวิวับติดเกือกโชว์ไปหนึ่งทีเฮ้ย โอเคเรามาเวทป่าเขาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เกมนำนะ น่าจะตายนะครับ เฮ้ย อุ๊ย งานเข้าละ เฮ้ยเฮ้ยจะเอาสักหน่อยไหมล่ะสักรอบไหม เจอกันได้นะครับ คือวันนี้นะครับตอนที่ผมเล่นอยู่นะอันนี้เป็น เล่นเลยแบบประสบการณ์เลยนะประสบการณ์ในเกม คือผมเล่นอยู่ดีๆนะครับเกิดเหตุการณ์ คือทีมมันโง่นะครับอันนี้พูดเลยนะคือด่าเลยนะด่าด่าไม่ให้รู้เลยนะครับ คือผมผมแบก แบกแบบแบกมากอะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูสกอร์เลยนะว่าผมแบกขนาดไหนคือผมไม่เสียดาวก็จริงแต่ผมก็เล่นไอรีอะเข้าใจปะแล้วมันก็แบบคือจะมาเก็บคะแนนไอรีเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วคือแล้วคือตานั้นมันไม่ควรแพ้อะแต่ดันแพ้อะไรอย่างงี้นะครับผมเพื่อนเรามาช่วยเรามาช่วย ฮึบอ่ะแข็งโชว์ไปหนึ่งที อ้าวมึงเหรอโอเคจะเอาสินะ จงแตกไส้หนู อย่ามาดูถูกนะไอรีเม็ดเขียวครับน้องอืม ปอซะไอหนู เล่นอะไรไม่รู้เรื่องกับพี่ไหนน้องสรุปไอหนูเลยน้องวะเนี่ย <laughs> อืมไป เดี๋ยวดันกลางให้นะครับคุณเพื่อนอู้ตายสี่อย่างนี้น่าจะได้ป้อมสักป้อมสองป้อมแล้วเนาะ โอ้ยปิงโอ้โอ้ว้าวโอ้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  อือหือ จ้อยไปเลย ปิงปิง ขอโทษขอโทษ มันก็โอเคก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าไม่ปิงอ่ะน่าจะได้ไปแล้วนะน่าจะป้อมหนึ่งแหละแต่พลาด โอเคเกือบจนสุดไปเลยจ้ะ อืม ฟาร์มไปฟาร์มไป ฟาร์มไป ฟาร์มไป ฟัน เพื่อนช่วยหน่อยดิ เออไปช่วยกันได้หรือวะเกิดไปปู <coughs> ผมว่าผมก็จะทำ TikTok เหมือนกันนะแต่ผมตัดต่อคลิปไม่ค่อยเป็นนะครับ ใช่ตัดต่อคลิปไม่เป็น ตัดยังไงให้เท่อะไรเงี้ยทำไม่ทำไม่ได้ คือดิฉันต้องไปล่างไหมเนี่ย ต้องไปแหละเนาะ หรือว่าไม่ต้องวะต้องก็ได้ ไปล่างเร็วไปล่างเร็วเพื่อนๆ แต่กระจายไปแล้วหนึ่งถึงที่อ่ะ โอ้โห เอาให้ได้สักตัวเฮ้ยได้หมดเนี่ย สวย ดูขนาดนี้ไม่มาเติมนี่ไงก็มาแล้วไง มาแล้วครับคุณพี่คุณพี่ก็ใจเย็นสิครับ ไป อุ้ยป้อมลืมเสียแล้วครับ แทงให้แทงให้ เออ อย่างน้อยเราก็ได้ป้อมคืนแล้วเว้ย ดาบของอิงทำมาจากอะไรเนี่ยฟันป้อมพังเลยเกินไปเปล่า อ่าหรือจะเอาสักยกอะมาดิมาดิได้หมดอะมาดิ เอาให้ได้นะ เออ จี จี is a good game ไปเลย อุ้ย ผมแตกไปดิครับป้อมแตกละนาวไปดีอืม สามหนึ่งสี่สกอร์ค่อนข้างดีนะครับ บอกเลยว่า late game เจอกันแน่นอนนะผมผมเริ่มฟาร์มได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว เนาะ เดี๋ยวเอามังกรนะครับผม ให้เพื่อนทุกคนเลยแล้วกันโอเคตัดเลือดกันอเลน ห้ามไม่ใครมาทางนี้แล้วกันนะเพื่อนๆอ่าโดนขี่แล้วครับตายแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดดงเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ โอ้รอกูก่อน ถามจริง เธอเข้ามาจูบจูบเสียโหลดังคูบคูบ ใจมันเต้นดังตูบตูบเออบอกว่าจะไปโดนลิขสิทธิ์แล้วเออหน้าอย่างฉันไม่น่าโดนหรอก โอเคสี่หนึ่งห้าสกอร์ดีมากๆนะครับผม นี่สิไอริเม็ดเขียวมันต้องงี้น้อง แหนเหือจัดเหือจัดไอริเม็ดเขียวนี่เหือจัด คือถามว่าไอริเม็ดเขียวแล้วทำทำอะไรได้นะผม คือมันมี skill เพิ่มขึ้นเหรออะไรอย่างงี้ไม่นะครับ เรียกว่า ถอยไป อุ้ย ก็มาดิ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  มาสิครับก็มาสิเอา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 ยังไงมันยังไงมันยังไงมันยังไง มาดิก็มาดิ โอ้โหออกของงี้ ว้าว้าเกลือ โอ้ยอีอิวสูมึงเอากับกูสักยกไหม <laughs> หมั่นไส้ เอ็งไม่ใช่เสอุ๊ยเชียละ ขี่กูไม่เคยตายหรอกไอ้น้องนะสภาพ หยอกหยอกหยอก ปากปากนี่แซ่บเหลือเกินนะครับปากเรานี่แซ่บเหลือเกินเนาะ นะที่แรกไงจนสุดไงเป็นไงตอนนี้รอยสุดไปดิเจ็ดพันนะเจ็ดพันหก โอเคเราไปฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะครับ คุณเพื่อนต้องเชื่อใจผมนะครับ โอ้ปิงอีกแล้วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำไมวะเฮ้ย เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาให้ได้นะ ตายยังไงก็ตายกูบอกเลยไม่รอดไม่รอดยังไงก็ตายยังไงก็ตาย ตายซะไอ้หนู เย่ อ่าอ่าหรือจะเอาหรือจะเอาอ้าวโอเคสรุปโอ้ยโอ้ย เอลสูแรงอ่ะไม่เอาไม่กล้า เฮ้ยกล้าละมา มาดิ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  เอาแม่งดิเอามันสักทีดิเอามันสักทีดิ เหน่ flicker หนีกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคอะ ถือว่ามาสวยมากๆมากๆเลยนะครับ โอ้โหแบบสงสัยต้องอัดคลิปตลอดแล้วมึงเนี่ยโอ้โหกันไปว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออพังไปพังไปพังไปสามทางเลยแม่เพื่อนๆ สิบเจ็ดนาที เฮ้ยลายอย่าเด้งดิ โอเคอะแปดหนึ่งหกอะ สกอร์ดีเกินอะ เก้าพันห้า เตรียมตัวเตรียมกูเตรียมตัวพิมพ์ จี จี เลยตอนเนี้ย นะ อุ๊ยอ้ อะไรวะ รอเกิดไปเลยตัดไปเลยนะต้องไปกันกลางก่อนเอ้ยไม่ดิต้องกันบนก่อนแล้วก็ค่อยไปกลาง เย้เรียบร้อย แล้วก็มากัน ตรงนี้ เคสเราโดนแล้วฮะ กดยอมแพ้ทำบ้าอะไรไม่เอาไม่กด เออมันก็จะแพ้จริงๆแหละ อย่าเพิ่งถอดใจสิเพื่อนๆทุกคน นี่ถอดทนนี่ไม่ได้นะ จะจบได้ฉันก็จะจบให้แล้วกัน มันไปไหนกันวะ โอเคกูรู้แล้วมันไปไหนกัน
Okay.
<laughs> ว่าอยู่มันหายไปหมดแมปเลย เดี๋ยวจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อนนะ เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ไม่เอาไม่ว่ากัน ยี่สิบนาทีอ้อยเจ็บ โอ้ยโอ้ยกูว่ามันจะขี่กูแน่เลยเดี๋ยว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  เฮ้ยชิบหายแล้ว ว้าว ว้าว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 โอ้จุ อืม อีกกี้ออกเกม โอ้โหจะเพเอาเดี๋ยวนี้ อีกกี้กูออกเกมแล้ว ยี่สิบนาทีเข้าไปแล้วครับผมอัดคลิปไป ตายแน่นอนนับไม่เหลือ โอ้รอดเว้ย เออช่วยช่วยตีหน่อย ช่วยตีหน่อยฟอร์เรนนี่ก็ นับกาก หลังไม่ดีก็ ฟอไก่ไม่ใช่ฟอร์เรนนะฟอไก่ คือทำทรงมหาเทพลำสังหาร เออนะทำทรงเพื่อนะเพื่อผม คือฟอฟอร์เรนลำไม่ดีก็ฟอไก่นั่นแหละวะ เก่งมากไอ้สัตว์ โอ้ตึงอยู่นะสิบห้านาทีนะครับฟอร์เรนมันลำไม่ดีก็ฟอไก่นั่นแหละโว้ย สักทีมา สักทีมามึงกูเนี่ยมามาดิมาดิ ไอรีนะครับผมเวลากด ulti นะครับผมกด ulti มันจะเป็น Iron Body ก็คือแบบ กันสถานะทุกอย่างเป็นเวลาประมาณ เสี้ยววิหนึ่งอะประมาณประมาณวิไม่ไม่ไม่ถึงวินะครับผมพอก่อนที่มันจะกระโดดกระโดดขึ้นแล้วมันจะกระโดดลงนะอันนี้สาระเลยนะมันมันจะกระโดดลงนั่นคือมันมันจะต้านทุกอย่างนะซึ่งผมเลยกล้าเข้าวิล่าเพราะว่ามันมีต้านสถานะนิดนึงนะผม ซึ่งถ้าผมกดทันช่วงช่วงนั้นก็คือผมยังไงผมก็รอดนะผมผมมี อะไรมึง อูแรงจังวะ อูแรงเกิน ยากไอ้หนู จะแพ้วะเนี่ย เฮ้ยอุ้ยเกือบโอ้โห เกือบโดนคีป นิ้วฉันไม่ได้เร็วขนาดนั้นน่ะ อุ้ยแต่ก็ตายเกือบหมดแล้วนะ แต่ถ้าเราตายแล้วก็แพ้ แต่ฉันไม่ตาย โอ้โหยี่สิบสองนาที เออสวย อ่ะมามึงมาลองกับกูมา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  มาดิ มามาอย่าแรงจังวะ แรงจังวะ มาดิมาวายวายขอโทษครับพี่พี่ผมขอโทษครับพี่นะอุ้ยทำอีกแล้วครับพี่ขอโทษ ใช่เพื่อนมึงก็แค่วิ่งเข้าไปยิงอ่ะเออแล้วก็ตายซะ จะจบได้ไหมเนี่ยชาติโอ้โหตึงจริงๆนะครับสิบแปดนาทีแล้ว สิบสามหกสกอร์ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับ คือถ้า carry ผมมันไม่ติดเล่นเพราะว่ามันจบได้อินละมั้ง โอเคเด้งเลื่อนมาได้เว้ย จบเพื่อนเพื่อนจบได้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 ตัว damage มันหายหมดเลย จบเถอะจริงๆจบเถอะ เคสเข้าให้แล้วนะเคสเข้าให้แล้ว โหจบไม่ได้วะ เฮียวาย คือถามว่ากลับไหมก็ไม่นะครับ จบครับ เรียบร้อย จริงๆไม่ได้นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอริเม็ดเขียว โบบะเละเทะเลอะเทอะนิดนึงนะครับแต่ชนะมาได้นะผมอัดคลิปไปยี่สิบสี่นาทีตัดไปตัดมาเลยวันสิบห้านาทีนะครับผมน่าจะประมาณนี้เลยเนาะเออนะครับผมเพราะว่าดับตัวประมาณสามนาทีนะสามนาทีสี่นาที ถึงบัวสามนาทีอ่ะคะแนนอันดับหนึ่งด้วยเหรียญทองไฟเตอร์ด้วยนะครับอือหือ คะแนนก็น่าจะเพิ่มบางทีเป็นกองนะผม พี เอส ซี Free Flow CH นะผมชนะกันไป เนาะก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับผมก่อนที่เราจะลาจากกันไปเนาะ ก็เราก็จะกดไลค์ให้ทุกคนเลยนะพิมพ์ จี จี ไม่ทันขออภัยนะครับ โอเคมาดูกันว่า มาดูกันว่าผมมีเท่าไหร่นะครับ จะเรียง สี่พันสี่ร้อย นะเพิ่มมาแปดสิบแต้ม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
Subscribe ตรงนี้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 
Free Flow CH กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปเนาะมาเป็นครอบครัว Free Flow CH กันเยอะๆนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไป